ว่ากันว่าต้นพลูด่างสามารถดูดซับสารพิษในอากาศได้ แถมยังเป็นต้นไม้มงคลที่ผู้คนหันมาสนใจและปลูกกันมาก ต้นไม้ชนิดนี้มีดีอย่างไร เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ข้อดีของการปลูกต้นพลูด่างก็คือ เป็นไม้ที่สามารถปลูกได้ทั้งภายนอกบ้านและภายในบ้าน เพราะไม่ต้องการแสงแดดมากจนเกินไป อีกทั้งยังเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายมากๆครับ ไม่ว่าจะปลูกในน้ำ ในดิน ในวัสดุปลูกอื่นๆ ก็สามารถอยู่ได้ และเจริญงอกงามได้ดี ปัจจุบันพลูด่างมีให้เลือกมากมายหลายชนิดครับ ยกตัวอย่างเช่น พลูด่างราชินีหินอ่อนจะมีลวดลายสีเขียวและขาวตัดสลับกันอย่างชัดเจน พลูราชินีสีทองจะมีสีเขียวแก้มเหลืองและไม่มีลายอะไรเลย ส่วนพลูงาช้างจะมีลายสีขาวเป็นแถบอยู่บนใบคล้ายกับมีพู่กันวาดเอาไว้ นอกจากนั้นยังมีพลูชนิดอื่นๆที่น่าสนใจครับ เช่นพลูแอปเปิล จุดเด่นของพลูชนิดนี้จะเป็นไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดมากจนเกินไป ไม่ต้องการการดูแลเอาใจใส่มากนัก นอกจากประโยชน์ในเรื่องของการดูดซับสารพิษในอากาศได้ดีแล้ว ในด้านความเชื่อ การปลูกต้นพลูด่างจะเป็นการเสริมมงคลให้แก่ผู้ปลูกอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น หากนำต้นพลูด่างมาวางไว้บริเวณโต๊ะทำงาน จะช่วยในเรื่องของการเสริมการทำงานให้ราบรื่น ไม่ติดขัด ทำให้อยู่เย็นเป็นสุข หรือเรื่องของโชคลาภเงินทอง ว่าไว้ว่า การปลูกต้นพลูด่าง จะช่วยในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ความเจริญก้าวหน้า จึงไม่แปลกเลยว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหน ต้นพลูด่างก็เป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไปไม่เสื่อมคลาย ส่วนการขยายพันธุ์นั้นก็ทำได้ง่ายๆครับ เพียงแค่ตัดตรงข้อของกิ่งที่แข็งแรง มียอดใบมากกว่า หก ใบขึ้นไป แล้วก็นำไปปักชำในน้ำ นำไปวางในที่ร่ม รากงอกก็สามารถนำไปปลูกลงดินได้เลย ต้นไม้เหล่านี้สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ ทำให้ราคาของต้นพลูด่างไม่แพงมากนัก สามารถจับต้องได้ แถมยังเป็นไม้ที่สวยอีกด้วย หากท่านมีเวลาว่าง ลองหาโอกาสไปซื้อต้นพลูด่างมาปลูกสักต้นนะครับ รับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอน แถมยังให้ประโยชน์มากมาย ทั้งเรื่องของความเชื่อและเรื่องของการฟอกอากาศ และบ้านของท่านได้ปลูกต้นพลูด่างไว้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ